ระบบโซลาร์เซลล์เป็นตัวช่วยแบ่งเบาภาระค่าไฟให้กับเราได้ค่ะ อธิบายให้เข้าใจง่ายๆก็คือ ระบบโซลาร์เซลล์นี้เป็นระบบที่จะนำพลังงานจากแสงแดดร้อนๆของบ้านเรานำมาแปลงเป็นพลังงานไฟฟ้า และก็จ่ายพลังงานนี้ให้กับอุปกรณ์ไฟฟ้าภายในบ้าน หรือภายในสถานีบริการของเราไม่ว่าจะเป็นแอร์ ตู้เย็น ไฟฟ้าแสงสว่าง หรือแม้แต่ตัว อี วี Charger หรือเครื่องชาร์จรถไฟฟ้าที่ตอนนี้กำลังเป็นที่นิยมมากขึ้นเรื่อยๆ ก็สามารถใช้พลังงานจากตัวระบบโซลาร์เซลล์นี้ได้เหมือนกับเครื่องใช้ไฟฟ้าอื่นๆทุกชนิดเลยค่ะ ซึ่งระบบโซลาร์เซลล์ในทุกวันนี้นะคะ ติดตั้งไปแล้วสามารถใช้งานกันได้ถึง สามสิบ ปี เรียกได้ว่าลงทุนครั้งเดียวใช้งานกันไปยาวๆเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ นัตตี้จากบริษัท Unigreen Power ค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่สถานีบริการน้ำมันปตทภูตาหลวง อำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรีค่ะ วันนี้เรามาติดตั้งโซลาร์เซลล์ที่นี่กันค่ะ ส่วนติดตั้งแล้วจะเป็นยังไง คุ้มค่าแค่ไหน ลดค่าไฟได้เท่าไหร่ วันนี้นัตตี้จะพาไปดู ชี้ให้เห็นทุกอย่าง ตอบทุกข้อสงสัย เจาะทุกประเด็น ว่าระบบโซลาร์เซลล์นั้นเหมาะกับเรามากน้อยแค่ไหน คุ้มค่าแค่ไหนที่จะลงทุน ไปดูกันเลยค่ะ โดยทั่วๆไปแล้วนะคะ นอกเหนือจากต้นทุนค่าสินค้า ค่าแรง ค่าเช่า เงินเดือนพนักงาน ค่าบริหารการจัดการ และค่าสาธารณูปโภคต่างๆ เจ้าของกิจการหรือเจ้าของสถานีบริการน้ำมันยังต้องแบกรับต้นทุนค่าไฟที่ต้องจ่าย ยิ่งโดยเฉพาะหน้าร้อนที่อากาศร้อนๆแบบนี้นะคะ ยิ่งทำให้ค่าไฟสูงขึ้นไปอีกเลยค่ะ และระบบการคิดค่าไฟของบ้านเรานะคะ ซึ่งมีการคิดค่า เอฟ ที หรือที่เรียกว่าค่าไฟฟ้าผันแปรร่วมกับค่าไฟฟ้าคงที่ นั่นทำให้เจ้าของสถานีบริการน้ำมันหรือเจ้าของกิจการวางแผนและควบคุมค่าใช้จ่ายได้ยากมากๆเลยค่ะ มาฟังคำถามสำหรับคนที่อยากจะติดตั้งโซลาร์เซลล์ว่าควรจะติดตั้งโซลาร์เซลล์กี่กิโลวัตต์ดีนะคะ หลังจากการติดตั้งแล้วจะลดค่าไฟได้มากน้อยแค่ไหน นานแค่ไหนถึงจะคุ้มทุน ในข้อนี้นะคะ เราไม่มีสูตรการคำนวณที่แน่นอน ขึ้นอยู่กับปริมาณการใช้ไฟ ขนาดติดตั้งกี่กิโลวัตต์ ซึ่งลูกค้าหรือผู้ใช้ไฟฟ้าแต่ละรายจะมีพฤติกรรมที่ไม่เหมือนกันค่ะ แต่ทาง Unigreen Power นะคะ เรามีทีมวิศวกรผู้มีประสบการณ์และมีความชำนาญคอยให้คำปรึกษาและดูแลลูกค้าและผู้ใช้ไฟแต่ละรายค่ะ หลังจากเรารู้แล้วว่าเราควรจะติดตั้งโซลาร์เซลล์กี่กิโลวัตต์ ให้เรานำจำนวนกิโลวัตต์คูณด้วย หกร้อย สมมุติว่าเราจะต้องติดตั้งโซลาร์เซลล์ สิบห้า กิโลวัตต์ เรานำ สิบห้า ไปคูณด้วย หกร้อย เท่ากับ เก้าพัน นั่นคือจำนวนค่าไฟที่เราจะลดได้ถึง เก้าพัน บาทเลยค่ะถึงตรงนี้นัตตี้คิดว่าทุกคนจะนำตัวเลขไปบวกลบคูณหารกันได้แล้วนะคะ ว่าเราคุ้มค่าไหมที่จะติดตั้งโซลาร์เซลล์ นานแค่ไหนจะคุ้มทุนและจะลดค่าไฟได้เท่าไหร่ค่ะ อีกเรื่องหนึ่งที่ทำให้ผู้ใช้หลาย ๆ คนอยากจะติดตั้งโซลาร์เซลล์และไม่กล้าติดตั้งนะคะ ก็คือความปลอดภัย ซึ่งลูกค้าหลายท่านกังวลเรื่องไฟฟ้าลัดวงจร ไฟไหม้ และไฟช็อต ซึ่งการติดตั้งด้วยอุปกรณ์ที่มีคุณภาพต่ำและราคาถูก สามารถทำให้เกิดอุบัติเหตุได้จริงค่ะ แต่ปัญหานี้เป็นปัญหาที่เราสามารถลดความเสี่ยงลงได้ค่ะ โดยเลือกใช้บริษัทที่มีความเชี่ยวชาญและชำนาญในการติดตั้ง และออกแบบโดยวิศวกรที่มีความเชี่ยวชาญและมีประสบการณ์ ก็สามารถลดความเสี่ยงได้ค่ะ ระบบโซลาร์เซลล์เป็นระบบที่ช่วยแบ่งเบาภาระค่าไฟให้กับเราได้ค่ะ อธิบายให้เข้าใจง่าย ๆนะคะ ระบบโซลาร์เซลล์จะนำพลังงานจากแสงแดดร้อนๆของบ้านเรานำมาแปลงเป็นพลังงานไฟฟ้า ซึ่งทดแทนการใช้ไฟฟ้าจากการไฟฟ้าค่ะ ถึงตรงนี้แล้วนะคะ นัตตี้คิดว่าทุกคนคงได้ข้อมูลครบถ้วนในการตัดสินใจเลือกที่จะติดตั้งโซลาร์เซลล์กันแล้วนะคะ นัตตี้ขอฝากช่องทางการติดต่อของบริษัทไว้บนหน้าจอนี้เลยค่ะสำหรับวันนี้นัตตี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย